ครับก็สวัสดีนะครับผมวีรวัฒน์นะครับก็เป็นนักวิจัยไบโอเทคนะครับก็เป็นตัวแทนของทีมวิจัยนะครับที่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่างานที่เราทำกับกองทัพเรือภายใต้โครงการ Green Navy เนี่ยเรามีอะไรบ้างที่เรามาต่อยอดด้วยกันนะครับก็กลุ่มเราจะเก่งเรื่องการใช้การพัฒนาผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์นะครับแล้วก็จะเก่งเรื่องการใช้พวกวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรกับอุตสาหกรรมให้ทุกอย่างมัน green นะครับด้วยกระบวนการทางจุลินทรีย์กระบวนการทางเคมีประมาณนี้นะครับก็ เริ่มต้นเนี่ยพอเราได้รับโจทย์จากทางกองทัพเรือว่าทางกองทัพเรือเนี่ยสนใจที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับ เอาเทคโนโลยีชีวภาพนะครับไปแก้ปัญหาเรื่องคราบน้ำมันปนเปื้อนบนเรือนะครับก็เริ่มจากว่าทางเราก็ได้รับเกียรติจากทางกองทัพเรือครับให้ไปเก็บตัวอย่างนะครับ ของน้ำทิ้งนะครับของดินนะครับของ ตะกอนในบ่อน้ำในบ่อบำบัดนะครับ เพื่อเอามาแยกจุลินทรีย์ที่มีความสามารถในการย่อยสลายน้ำมันนะครับแล้วก็มีความสามารถในการย่อยสลายสารที่เป็นองค์ประกอบของน้ำมันด้วยนะครับซึ่งก็มีการแยกจุลินทรีย์ออกมาแล้วก็ไปศึกษานะครับว่ามันเป็นจุลินทรีย์อะไรก็มีประมาณ10ตัวนะครับที่มีประสิทธิภาพในการย่อยน้ำมันแล้วก็ชื่อพวกนี้ก็คือมีความปลอดภัยนะครับก็จะมาต่อยอดในโครงการนี้นะครับแล้วต่อมาเนี่ยครับนอกจากนั้นเราก็จะมีการพัฒนา สารลดแรงตึงผิวสารลดแรงตึงผิวก็คือสารซักล้างแหละนะครับมันก็จะช่วยกระจายคราบน้ำมันนะครับก็จะมีอยู่2ตัวนะครับตัวนี้เป็นชื่อว่าเมลนะครับ biosurfactant เป็นสารลดแรงตึงผิวชีวภาพที่ผลิตมาจากยีสต์ซึ่งยีสต์ก็มาจากทางจุลินทรีย์ของไบโอเทคเนี่ยแหละนะครับก็จะสามารถที่เอาไปอะไรครับเพิ่มความสามารถในการ ทำความสะอาดคราบน้ำมันนะครับหรือว่าไปใช้ในการประยุกต์ใช้อื่นๆที่มีมูลค่าสูงกว่านี้นะครับเพราะปกติอันนี้จะอาจจะราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเมสกรีนนะครับเมสกรีนเนี่ยในภาษาวิทยาศาสตร์ชื่อว่าเป็นเมทิลเอสเทอร์ซัลโฟเนตคือสังเคราะห์มาจาก น้ำมันพืชใช้แล้วหรือว่ากรดไขมันนะครับด้วยปฏิกิริยาทางเคมีนะครับอันนี้เป็นงานที่เราร่วมกับบัณฑิตวิทยาลัยร่วมด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมของพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับก็เป็นงานที่สามารถจะเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับในการที่ไปกระจายคราบน้ำมันนะครับในการไปทำความสะอาดคราบน้ำมันไปทำ formulation ต่างๆนะครับเพื่อใช้ในการทำความสะอาดเป็นหลักนะครับซึ่งองค์ความรู้ในการพัฒนาสูตรทั้งหลายของเราเนี่ยทางดร.ธิดารัตน์เนี่ยนะครับก็ได้มีการ ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ชื่อว่า Tidy Bio Plus นะครับก็จะเป็นสูตรผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ที่ทำผสมสูตรมาเรียบร้อยนะครับที่จะสามารถเอาไปใช้ ย่อยสลายสารอินทรีย์นะครับในน้ำเสียนะครับ ก็จะช่วยในการลดกลิ่นนะครับแล้วก็ทำให้ มีการบำบัดทางชีวภาพตรงพื้นที่ตรงนั้นก็มีการใช้กับพวกบ่อ ดักไขมันนะครับน้ำทิ้งจากโรงงานนะครับก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ภาคเอกชนนะครับอันนี้ก็สนใจเลยก็คุยกับดร.ธิดารัตน์ที่เป็นเจ้าของงานได้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นงานที่เราคิดว่าเราจะมาเป็นฐานแหละครับที่เราจะไปต่อยอดกับทางกองทัพเรือครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราสังเคราะห์มาจากแบบน้ำมันพืชใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างจะย่อยสลายได้ทางชีวภาพนี่ก็เป็นของที่เป็นลิขสิทธิ์แล้วเราก็จะตอบโจทย์ Green Navy ครับจริงๆก็สามารถต่อยอดกันได้นะครับเพราะคิดว่าจริงๆปัญหาของน้ำที่มันไหลมาในใต้ท้องเรือเนี่ยมันก็คงจะเหมือนกันก็อาจจะต้องมีรูปแบบการเอาไปใช้ประโยชน์ว่าถ้าใช้ในเรือรบใช้แบบนี้ใช้เรือประมงใช้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คงจะมีการไปศึกษากันเพิ่มแต่ว่ามีความเป็นไปได้ครับ จริงข่าวที่ดีเลยครับก็คือว่าเราอาจจะเก่งเรื่อง การพัฒนาจุลินทรีย์ พัฒนาผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์หรือว่าการสังเคราะห์สารเนี่ยครับแต่ว่าแลบในการทดสอบการย่อยสลายน้ำมันนะครับทางกองทัพเรือเนี่ยมีครบครันมากไปดูมาแล้วนะครับแล้วก็ทางกองทัพเรือเนี่ยก็ จะช่วยเอาไอ้ของที่เราต้นแบบเราพัฒนาขึ้นมาไป test บนเรือไป test ตรงพื้นที่ของกองทัพเรือว่าใช้แล้วดีหรือเปล่าเป็น feedback ให้เราแบบพัฒนาของขึ้นมาร่วมกันเราไปใช้ประโยชน์ร่วมกันในอนาคตครับ ก็คือถ้าเกิดในตัว ผลิตนะในของที่ง่ายๆ ก็คือจริงๆมีวางตัวงานที่พัฒนาด้วยกันไว้ประมาณ 3 อย่างนะครับไออย่างแรกเนี่ยครับที่เป็นตัวผลิตภัณฑ์สำหรับทำความสะอาดพื้นผิว อันนี้น่าจะออกได้เร็วครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณแบบ3-4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับเพราะว่าวิธีการสังเคราะห์นะครับวิธีการทำ formulation ก็ค่อนข้างพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะทำอันนี้เป็น formulation 1ก็ขยับไปเป็น formulation 2 3 4 ที่เหมาะกับแอปพลิเคชันต่างๆไปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นตัวกำจัดคราบน้ำมันบนเรือนะครับในน้ำทิ้งใต้เรือ อันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงอาจจะสักแบบ6เดือนปีหนึ่งอะไรอย่างนั้นนะครับ อีกหน่อยขยับไปนะครับ ก็อาจจะเป็นโจทย์ที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีคราบมีน้ำมันเครื่องที่ เหลือใช้ที่หมดสภาพแล้วเก็บมาจากเรือจะมาอัปเกรดยังไงไปใช้ใหม่ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ทำคู่ขนานกันไปแล้วอีกหน่อยอย่างดรที่ราสนใจว่าจะกำจัดคราบน้ำมันในทะเลจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะค่อยๆเป็น step ไปจากองค์ความรู้ที่เราค่อยๆสั่งสมขึ้นมานะครับ ครับก็จริงๆไอ้ผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศเนี่ยก็อย่างที่ว่านะครับเวลามาใช้ในประเทศไทย มันไม่ค่อยได้ผล นะครับแล้วราคาก็แล้วแต่เขาจะตั้งแต่อันเนี้ยคือคิดว่าถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ของเราเองใช่ไหมครับแล้วจริงๆ เรามีระบบการผลิตในประเทศเองที่เราสามารถไปหามาได้นะครับ แล้วทางเราผลิตใช้เองยังไงมันก็ดีกว่าครับใช้ในเรื่องต้นทุนและประสิทธิภาพยังไงมันก็ดีกว่าในเชิงทฤษฎีนะครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ